โย่วันนี้ก็มาแคะหูกันครับสองพี่น้องอีบอสอีเบสอันนี้คนพี่ ก็ เท่าที่ส่องไปดูแล้วหูนี้ไม่ได้มีอะไรงานยากแบบตัวน้องเขานะครับ ได้แต่เกากันเล่นๆอย่างเดียวเราจะเกากันไปเรื่อยๆเล่นๆถึงมีลูกค้ารออยู่ข้างนอกคนหนึ่ง แต่เราก็ขออนุญาตเพื่อความเพลิดเพลินครับ เพราะช่วงนี้ ถูกทางบ้านใช้แรงงานเด็ก คือบ้านเพื่อนผมเนี่ยมันกำลังจะรื้อบ้านเก่าแล้วก็สร้างบ้านใหม่ แล้วก็ รื้อข้าวของ จ้างคนงานมาแล้วแต่แบบไม่ทันใจคุณแม่ก็เลยสั่งคุณลูกสองคนช่วยคน คุณลูกบอกโอ้โหวันหยุดไม่เหมือนวันหยุดเลยแบบลากเลือดเลยตอนนี้ ใช่ใช่ ก็มันจะมีแต่อีแฉะๆอย่างเงี้ยครับ เพราะว่ามันอาจจะโดนน้ำตอนที่เราสระผมหรืออะไรเข้าไปก็ได้ ก็ไม่มีปัญหาครับ ก็สะอาดแล้วเราก็เอามาขูดใหม่ถ้ามีอีกก็เราก็ขูดออกอีก ด้านบนก็ไม่มีอะไรครับเกาเล่นนะครับ เกาเล่นเกาเน้นๆอย่างเดียวเลยครับ วันหวยออกใครถูกหวยกันบ้างเนี่ยเอา ข้างนอกอีกคนหนึ่งแต่ผมมาแยก สวัสดีครับเฮีย ยังไม่ปิดแต่มีลูกค้ารออีกคนอีกประมาณนู่นน่ะครึ่งชั่วโมงนู่นน่ะ นิดเดียวก็ต้องรอครึ่งชั่วโมงอยู่ดีอ่ะ <laughs> ใช่ใช่ใช่ ครับขอบคุณครับ โอเคเราก็ยังแคะกันอยู่ โอ้เดี๋ยวเราใส่น้ำยาไปแล้วเกาดีกว่าเพื่อเพิ่มความ เขาเรียกอะไรนะเพลิดเพลินเพลิดเพลิน อ้าว อย่าเพิ่งมาหมดเอาตอนนี้นะอีบ้าน้ำยานี้ ก็รูหู ใหญ่ดีอย่างเงี้ยสบายครับแคะง่ายอะไรก็เพลินหมด เพราะรูหูใหญ่โอ้ยเดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เดี๋ยวก่อน ผมปรับแสงแป๊บหนึ่ง ได้ละตัวได้ละ ใครก็ไม่รู้มาบีบเส้นแน่นเลยอะ โอเค ตอนนี้ผมก็เกาเล่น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 อย่างเดียวเลย เกาเล่นเล่นนะครับ ตอนนี้เกาไปด้านขวา ด้านล่าง พอไปเลยตรงกลางนี่ก็ช้าลงหน่อยนะครับ ถ้าอยู่ข้างนอกนี่ก็เกาไปเถอะครับไม่เป็นไร จนไปได้ถึงตรงกลางแต่พอเลยตรงกลางไปต้องลดความเร็วลง ลดช่วงชักลงด้วยครับ ตรงกลางมาถึงขอบข้างนอกนี่ชักยาวออกมาได้แต่ถ้าเป็นข้างในปุ๊บ เราต้องลดความเร็วแล้วก็ลดช่วงชักลง ให้สั้นแล้วก็ช้าลง ก็เพื่อความสนุกเพลิดเพลินอย่างเดียวเลยนะครับไม่มีเรื่องอื่น โอ้วันนี้แอร์เย็นฉ่ำมากเลยอะ พอเมื่อกลางวันมันร้อนแล้วผมก็เลยเปิดแบบให้มันเย็นฉ่ำๆไว้ อีกสักไม่เกินครึ่งชั่วโมงเนี่ยถ้าผมไม่ไปลดอุณหภูมิมันเนี่ย มันจะหนาวละเพราะว่าเส้นเลือดผมเริ่มหดตัวละ <laughs> โอเค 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 ใช่ใช่ไหม อ๋อยังปั่นอยู่ครับ โยโอเคโอเค รอ ตอนนี้เดี๋ยวเราใช้สำลี ปลายแหลมๆเลย เราจะไปปั่น เล่นละอุ้ยมีเศษผมอยู่ข้างนอกอันหนึ่งไม่ให้ไปโดนเดี๋ยวค่อยเอาออกทีเดียว เศษผมไปอยู่ข้างในได้ไงตอนนี้ผมจะถูเอาไอ้นี่ออกก่อนนะครับเอ้า อะไรวะจะหลุดวะ โอ้ออกมาออกมาแล้วครับ อีนั่นออกมาแล้ว เศษผมหลุดออกมาแล้วครับ โอ้ยแต่ว่าสำลีก็เกือบหลุดติดไปในหูด้วยอ่ะ ตอนนี้เราก็ยังต้องทำ นี่ไง ปลายสำลีเราก็เข้าไปโดนขอบหูแล้ว ปั่นเล่นกันอย่างเดียวเลยนะครับ เพื่อความเพลิดเพลินเจริญใจครับ คลายเครียดให้เด็กด้วยวันนี้เด็กปวดเมื่อยกล้ามเนื้อปวดเนื้อปวดตัว ทาถูทาถู <laughs> เกี่ยวไหมเนี่ย <laughs> ยำหม่องว่ะ นึกถึงนักแข่งไทยเลยนักแข่งไทยของฝากเวลาฝากไปให้ทีมงานพวกฝรั่ง แข่งมอเตอร์ไซค์นะชอบเป็นไอ้น้ำมันมวยอะครับโคตรชอบกันเลย บอกว่าใช้ดีว่ะน้ำมันมวยกลิ่นก็หอมเหมือนเทอราปีอโรมาอะไรก็ไม่รู้ เราก็ไม่ค่อยเข้าใจอารมณ์ฝรั่งเท่าไหร่ พอผมดูเสร็จไอ้น้ำมันมวยเนี่ยมันยังไงก็ไม่รู้ผมไม่ค่อยชอบกินมันนะ แต่ก็มีคนชอบใช้ ใช่ เราก็ปั่นกันเล่นอยู่นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราจะปั่นยาวๆทำปลายสำลีนุ่มๆแล้วก็ปั่นไปเรื่อยๆเลยครับ แต่พอถึงจุดหนึ่งก็ต้องพอนะครับเดี๋ยวมันระบมเมา แทงเข้าแค่พอดีไม่ต้องลึกมากนะครับแต่ปลายสำลีต้องนุ่มอย่างเดียวเลยนะครับ ถ้ามันขมวดปมแล้วนี่ต้องหยุดแล้วเปลี่ยนใหม่นะครับ อย่างเงี้ยขมวดปมไปละ ก็เราจะทำแบบนี้อย่างเงี้ย เห็นไหมมันก็ไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่าเราจะบีบตรงโคนเนี่ยแน่นๆแล้วก็ บีบแน่นๆอย่างนี้ก็ได้แล้วก็เราก็ไปทำเน้นๆข้างในเลยดูนะ เอาตัวเนี้ยเข้าไป แล้วเราก็เน้นเลยเห็นไหม ตัวเนี้ยเน้นๆข้างในอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นแบบรสชาติอีกรสชาติหนึ่งนะไม่เหมือนตอนยาวๆแล้วคลุกคลักนะ เพราะอันนี้มันจะไปโดนที่แก้วหูขอบแก้วหูโดยตรงแต่ว่าตรงกลางกับข้างนอกเนี่ยมันจะไม่มีสำลีปั่นไปปั่นมาครับ เพราะตอนที่เราเอายาวๆเราจะไปซับความชื้นแต่ตอนนี้เราจะปั่นที่แก้วหูโดยตรง มา โอเคตอนนี้เราจะกลับมาทำยาวอีกนะครับเพราะว่า เพื่อให้มัน เกิดโมเมนต์อีกแบบหนึ่ง ดูนะดูนะดูนะ ใช่ใช่ยาวขนาดเนี้ย แล้วก็เสียบเข้าไปเลยครับ ถ้ายาวและนุ่มอย่างนี้นะไอ้ด้านในที่เข้าไปโดนแก้วหูเนี่ยสามารถ เข้าไปได้ถึงประมาณเซนหนึ่งแต่ไม่ควรเกินเซนครึ่งนะครับอ๋อต้องบอกก่อนว่ารูหูใหญ่นะไม่ใช่รูหูเล็กนะถ้ารูหูเล็ก โดนเข้าไปอย่างเงี้ยระบมตัวใครตัวมันนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยไม่เป็นไรหรอก ก็มันเป็นการผ่อนคลายอย่างหนึ่งที่แบบดีมาก ทั้งคนแคะคนโดนแคะก็มีความสุขกันทั่วหน้า โอเค คนโดนแคะก็สบาย เพลิน คนแคะก็เพลินครับ เดี๋ยวทุ่มหนึ่งบอลเชียงราย ก็จะเตะกับขอนแก่นวันเนี้ยวันที่16ก็อยากให้ชนะได้3แต้มกลับบ้านครับเราก็จะขึ้นนำ ค้างคืนเลยครับขึ้นนำเป็นที่1ของไทยลีกของปีนี้นะครับแบบค้างคืนครับเพราะว่าเราเตะก่อนชาวบ้านเขา โอเค เดี๋ยวเราไปข้างนู้นกันครับ ข้างนี้โล่งสบายหูไปแล้ว โยเรามาข้างขวากัน เหมือนเดิมเลยครับไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเราก็แค่ไปเล่นๆโอ้เดี๋ยวก่อน วางมือไม่ถนัด ตอนนี้วางมือถนัดแล้ว โอ้ข้างนอกตรงนี้มีขี้หูนิดๆเนี่ย ก็เก่าเก่าเก่าโอ้ใช่ใช่ เก่าไปเดี๋ยวกันนะโอเค ก็เกาเล่นๆอย่างเดียวเลยนะครับ ทำเหมือนข้างนู้นเลย ค่อยๆไป ค่อยๆไป โยโอเค โอเค ใช่ ใช่ดู ตอนนี้เราก็ขูดด้วยความมันเลยครับ ด้านในก็มีร่องรอยที่เด็กก็ขูดเองเล่นอยู่แล้วด้วยอ่ะ โอเค ว่างก็เล่นกันเฉยๆก็มี ว่าแต่ใครถูกหวยมั่งเนี่ยนะใครถูกหวยช่วยเมมมาบอกด้วยนะครับ จะได้ถามว่างวดหน้าจะออกอะไร เผื่อจะได้ถูกกับเขามั่ง โอเค ใช่ เที่ยวนั้นน่ะไอ้น้องยิ่งใหญ่มันใบ้หวยไว้ไม่รู้ถูกหรือเปล่า ใช่ใช่ไม่รู้ว่าถูกกันไหม เลขอะไรก็จำไม่ได้นะเจ้าน้องยิ่งใหญ่พูดไว้ อืม โอเคโอเค เยอะ เยอะ ได้ครับ ว้าว ก็เราค่อยๆทำครับไม่รีบ ตอนนี้เองก็นึกๆอยู่ว่าจะพูดเรื่องอะไรดี จะพูดเรื่องฟุตบอลก็ยังตื่นเต้นนะครับเพราะว่าที่กลัวก็คือทีมเราชอบเล่นบนพื้นชอบเล่นแบบลูกเลียด และถ้าไปเจอฝนตกเราก็จะเล่นกันไม่เป็นเลยครับเพราะเราไม่ได้ฝึก ไม่ได้ถูกฝึกให้ซ้อมกับเวลาเจอฝนนะครับ เพราะเวลาฝนตกเนี่ยปุ๊บ ทาง สนามบ้านเราเนี่ยโดยเฉพาะโค้ชเนี่ยเขากลัวสนามเสียเขาก็จะไม่ซ้อมนะครับ เดี๋ยวหญ้ามันเสีย และอีกอย่างถึงซ้อมเนี่ย สนามหญ้าบ้านเรามันระบายน้ำดีมันก็ไม่มีแอ่งน้ำ แต่เวลาเราไปแข่งที่อื่นเราเจอแอ่งน้ำไง พอเราไปเจอแอ่งน้ำเราก็เล่นไม่เป็นเนี่ย แทนที่เราจะฝึกเล่น ตักบอลวางบอลแล้วก็โยนบอลแล้วก็วิ่งเข้าหาวิ่งเข้าใส่แบบบอลโบราณอ่ะ คือถ้าแบบ สนามเปียกเนี่ยมันต้องเล่นบอลโบราณอย่างเดียวครับโยนเข้าไปแล้วก็โถมเข้าใส่ด้วยลูกโหม่งกันอย่างเดียวเลย ตรงนั้นน่าจะดีกว่าอยู่ที่ว่าเราจะโยนแม่นหรือเปล่า เพราะถ้าเกิดลูกโด่งเนี่ยลอยในอากาศนานๆเนี่ยประตูจะออกมาตัดได้นะครับ แต่ประตูก็ต้องเสี่ยงนะเพราะว่าบอลมันลื่น โอเค แต่ถุงมือสมัยใหม่เนี่ยมันก็กันน้ำเซฟได้ตั้งหลายอย่างนะ ก็แปลกมากเหมือนกันนะ เหมือนถุงมือแบบเหมือนยางรถอะรีดน้ำได้ <laughs> มันก็โดนลูกบอลมันก็หนึบอะถ้าเป็นสมัยก่อนลูกบอลโดนน้ำมันจะ มื่นๆเหมือนเป็นเมือกเป็นเมือกแล้วมันก็ลื่นเลยนะครับแพลดปลายแพลดมาได้ แต่ทีนี้ไม่เป็นกันแล้วอะ ในขณะที่พูดอยู่นี่ทางอีสานเนี่ยฝนก็ยังตกอยู่นะครับ ภาคกลางฝนตก 40 อีสานฝนตก 60 เชียงรายนี้ฝนก็ตก 60% นะครับ 60% อีสานเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันรวมขอนแก่นไปไหมแต่เราอ่ะเพิ่งตกตอนเช้า แต่มองจากฟ้าตอนนี้ฟ้าโปร่งหมดแล้วนะครับ แต่ว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะมาตกช่วงเช้าอีกเหมือนเดิมนะครับ แล้วเขาว่ามันจะตกยาวไปอีก2 วันเลยนะ ก็คือศุกร์เสาร์ อาทิตย์เลยอ่ะ3 วันเนี้ย ใครที่เตรียมตัวไปเที่ยวก็ <laughs> ฮ่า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  อาจจะแบบ ได้ไปเปลี่ยนบรรยากาศ นับเม็ดฝน ถ้าใครได้เปลี่ยนบรรยากาศนับเม็ดฝนนี่ก็โคตรสวยอะครับ อุตส่าห์จะมีเวลาว่างแล้วก็มาเจอฝนอย่างเงี้ย ก็เที่ยวแบบฝนตกไปก็ได้นะครับกางร่มไปเดินเที่ยวไปง่ายดีครับ ก็เตรียมชุดให้ดีอะไรให้ดีก็ยังสามารถเที่ยวได้อยู่ครับ ถ่ายรูปเช็คอินเช็คเอาท์ตามสถานที่สำคัญสำคัญได้อยู่ครับ ขอแค่เตรียมตัวให้ดีเท่านั้น
ฮัลโหล
ค่อยๆไปครับ
ครับใกล้แล้ว
เราก็ยังปั่นเล่นอยู่นะครับ ไอ้นี่ก็บอกใกล้แล้ว
อ่าฮะก็เดี๋ยวไปซื้อของให้พ่ออีกนิดหนึ่งแล้วก็กลับ
อ๋ออันนี้แม่โทรมาเหรอ
กาแฟกับหัวหมู
โอเค
ครับ
ผมก็จะปั่นเน้นไปที่ขอบแก้วหูเลยนะครับ
ครับ
โอ้ยเส้นผมมาติดนิ้ว
ครับ
เอาเส้นผมออกก่อนเอาเส้นผมออกได้แล้ว อันนี้โอเค ตอนนี้สบายสบายครับ อันนี้ปั่นเน้นๆเลยนะครับ เน้นง่ายๆสบายสบายโอเค โย ก็ไม่มีอะไรแล้วครับขี้หูก็ไม่มีให้โชว์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์นี่เพื่อเปิดการมองเห็น กดแชร์ก็คนอื่นก็จะได้เห็นอีกครับ เมมให้กำลังใจกันก็ได้ครับ กราบขอบคุณแฟนคลับทุกท่านครับ คลิปนี้ก็ลาแต่เพียงเท่านี้ คุณลูกค้าก็มารออีกแล้ว บ๊ายบาย